โอ้ยทั้งเกลือทั้งผงชูรส
สวัสดีค่ะ มื้อนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องแม่แอ้มชัดๆนะคะ ทุกคน มื้อนี้เรามากินข้าวป่ากับครูปุ๋ยปุ๋ยกับครูหนุ่มนะคะ ทุกคน
ปลาบ้านใดเว้าไปทั่ว
มากินข้าวป่าริมโขง อันครูปุ๋ยปุ๋ยกับแม่เล็กไปธุระมา ให้พ่อบ้านเป็นคนหว่านแหให้ก่อนเด้อ
เฮ้ยไหม
เจิมแหใหม่ค่ะ เบิ้งเบิ้งใส่ ลงทุนไปซื้อแหใหม่1,000 บาทค่ะ <laughs> คุ้มอยู่เด้อค่ะ
ว่ายคุ้มเลยมื้อนี้
คุ้มอยู่ เนี่ยค่ะปลาพี่น้อง นี่เด้ นี่ได้หลายเติบนี่ก็เจ้ากำลังสิปิ้งครูปุ้ยกำลังสิซอยบกฮุงตำค่ะ เนี่ยนี่นะ มึงเนี่ยค่ะ ครูปุ้ยปุ้ยกำลังซอยบักฮุงอยู่ กำลังสิปอกบักฮุง มื้อนี้มากินข้าวปลาน้ำกันเด้อค่ะ เด้อ
ใช่ปลา
นี่เด้ปลา
บ้านใด
ปลาแม่ปลา
เขาป่าบ้าน
ข้าวปลาอ๋อมากินข้าวปลาริมฝั่งโขง
เขาทางน้ำ
เสียงหัวก็กินขาดละ
<laughs> มามาค่ะ ทุกคนค่ะ
ใช้ถังน้ำ
ทางน้ำอยู่นี่ค่ะ เบิงเบิงเด้อครูหนุ่มเราสิวานแหได้บาทจ้ะเนี่ย
ให้ข่อยว่าน้ำเด้อ
โอ้น
กินเนี่ย ไปกินไปกิน
ได้กินแนวนี่พากันอันวานเอาน้ำขอบขอบนี่บ่ได้เนี่ย
คุณแล้วไปคุณ
ไปบุญบ่ เบิงเด้อค่ะทุกคนมองแมนมองน้ำไหลบุญละมันสิได้ปลา
น้ำไหลว่าซั่น
เท่าพ่อนั่นเรายังว่าเรามานั่นเราได้3-4 โลได้เรามาเขาเดียวมือก่อนนะปลามันขึ้นเป็นมือได้ทุกคน ตอนนี้ครูหนุ่มนะคะกำลัง
มาถ่ายมาทางนี้
อันข่อยเอาสอนมาอยู่จ้องข่อยเก่ามา
คุณแพ่นกล้องไปคุณ
ใส่
ปลามันเกิน
ปลามันเคิน
มองมันปีนคุณ
<laughs> แฟนกล่องไปทางหมองมันปีนครูหนุ่มว่าอุ้ยอุ้ยเปียก
อุ้ย
<laughs>
พูดพี่ใส่ อันขึ้นหนึ่งของเราอยู่วิธีการอันนี้
กำลังเอาอัน
เราเข้ากับพี่อย่างเงี้ยเหรอ
เต่าอยู่ใส่เอาเต่ามาบ่ โอ้เก่งอีหลี
เตากับทาน
นะคะ ตอนนี้ อันลุงอ้วนก็กำลังเอาปลาใส่หีบ <laughs> เตรียมหีบมาพร้อมได้ทุกคนความพร้อมนะคะ เพื่อจะมากินแซ่บ นี่นะ ครูปุ้ยกะเออค่อยตกน้ำซะเนาะ
ซอยมาพู
ฟานบักฮุง
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
<laughs> สวยๆพี่น้องฟังสวย เขากำลังฟานบักฮุง มันต้องออกไปตกอยู่หม่องเลิกๆน้ำไหลเนาะมันจังสิได้ นี่แหละค่ะ ทุกคนค่ะมื้อนี้เขาก็มากินข้าวปลาข้าวแกงนะคะอยู่เฮาตอนนี้เฮาอยู่แก่งคันสูงสอง ได้หลายหีบอยู่เด้นี่ ผู้นั้นยังดิ่นดาวดาวอยู่พ่
ได้แลกเกลือนะ
ได้แล้วข่อยซื้อมาอยู่
คอยก็เอามาอยู่ได้
มันค่ะปลา นี่เลยนะคะ อยู่แก่งคันสูงสอง หมองเก่าหมองเดิม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราถาไปปิ้งปลากันเด้อทุกคน เดี๋ยวสิมาถ่ายเบิงบัดปิ้งปลาสุกเด้อค่ะ สิพามาเบิงค่ะทุกคน พอเป๋เราปิ้งปลา เอ้า ไม่มันหักบ่ <laughs> เราเผาปลาค่ะทุกคนค่ะ เราบ่ได้ปิ้งได้เราเผา
มันจังได้บรรยากาศ
เราเอียบเอาเลยแม่เอาปลาลงกับขีดทานเลยแม่เบิ่งเนี่ย ไม่มันขาดบ่เบิ่งทรง <laughs> ไม่ขาด
โอเคนะ
สมัยตะกี้ก็โอบเกลือถิ่มใส่ทานนี่แล้วใส่เตาสิแล้วเนาะ
นี่แหละมันจังได้
ใส่ไฟแช็กเจ้าเด้ ครูหนุ่มเราสิอันจุด ทานจุดเตา นี่ครูหนุ่ม อ่ะ นี่เลยเด้อค่ะ อยู่ในหีบก็มี นี่ มาเบิงมาเบิงมาเบิง มันจะได้ feel แบบบ้านๆ กินข้าวอิ่มแล้วก็ไปหว่านแหต่อ นี่เลยนะคะ คุณครูก็กำลังสิดังไฟ
เขาสิหายบ่ล่ะ
ครูปุ๋ย นี่ค่ะ อันนี้ก็กำลังสีดังไฟดังทานค่ะทุกคน สองเตาพุ่นเด้ ย่างคนละแบบ <laughs>
อย่าเฮียเด้อ
อย่าเด้อ มันสิติดอยู่บ่ครูหนุ่ม
เดี๋ยว ไปหาแนวอ้อยก่อน
มันต้องหาแนวอ้อย โอเคค่ะผู้ใหญ่บ้านมา
เนาะ
โอ้ย ลืมทายพี่น้องเอ้ยหมูเขากินจนสิเบิดละค่ะ เบื้องในเนี่ย
แซ่บกระดอกกระเดี่ย
แมนแซ่บแซ่บ ผุ่นคู่นุ่มกะกำลังย่างอีกเดี๋ยวนี้นะ ผุ่นในเตาผุ่นค่ะ
ลุงวันก็ว่าปากแล้วผู้ใดเลย
เจ้ากับแพงกล้องกัน
ลุงอ้วนกับบ่ปาก ลุงอ้วนบ่ปากนะคะ กินเอากินเอาบ้างแน่พุ่นนะ แซ่บบ่ลุงอ้วน
แซ่บเขาบ่ได้บอกไผกันแซ่บ
แซ่บบ่ค่ะครูหนุ่ม
แซ่บเขาบ่ได้บอกไผ
เออแซ่บบ่ให้บอกไผว่าซั่นเบิ่งแน่นะทางผุ่นก็ย่างว่าซั่นค่ะ เอิดพุ่นนะปู้
ตา
<laughs> เนื้อปลาหวานๆเลยนะคะนะทุกคน เพิ่นนะแซ่บแห้งอยู่นี่ก็ดี อันนี้ยำสื่อมาแต่ครัวอิ่มเอมนะคะ ทุกคน สื่อมาแต่ครัวอิ่มเอมอันนี้นั่นฝีมือครูปุ๋ยปุ๋ยส้มตำแซ่บแซ่บแล้วก็ปิ้งปลา
โคกเดียวบ่พอต้องมีโคกสอง
ต้องมีโคกสองค่ะครูปุ๋ยว่า โอเคค่ะ ขอเวลาในการรับประทานอาหารก่อนนะคะ <laughs> ในการกินข้าว อันพี่น้องเบิ่งแน่แซ่บหลายอ่ะ ตำบักหุ่งครูปุ๋ยนั่นเหลือแต่ไล่ถ้วย บัดนี้เจ้าเบิ่งเด้อบัดนี้ ครูหนุ่มค่ะครูหนุ่มเผาปลาหรือว่าปิ้งปลาให้กินค่ะ
อ้าวอย่า
อันนี้เห็บสอง
เอาเลยแกะ
สิแกะเนาะค่ะเนาะ แซ่บหลายค่ะ ทุกคนเบิ่งแน่เด้อ อันนี้ล่ะค่ะ ทุกคนค่ะเฮามื้อนี้เฮากะมากินข้าวอยู่โค้งเนาะค่ะเนาะมากินข้าวไออันข้าวป่าข้าวน้ำโขงนี่แหละ อันถ้าเกิดว่ามื้อใดเฮามีเวลาว่างนี่เฮากะเนี่ยล่ะค่ะกะสิได้มากินกันเนาะแซ่บๆนัวๆนี่แหล้วเบิ่งครูหนุ่มโอเคค่ะบัดเทื่อนี้เนาะกะสิได้หากินข้าวเล่นน้ำตัวน่ะตัวท่านผู้ใดมักคลิปนี้เนาะค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งรับทราบข้อมูลก่อนใครด้วยนะคะ ฝากคลิปแม่น้องแอมในเด้อค่ะ แม่แอมชัดๆ อย่าลืมนะคะ บ๊ายบาย
6 ชั่วโมง
โอ้ยมีด
ครกที่สองครกที่สอง <laughs>